โดนขู่ทวงหนี้จนต้องไปขายผ้า ชีวิตล่าสุดแมงปอชลธิชา อดีตคนรักโกงสิบล้าน จนไม่มีเงินใช้ ล่าสุดชีวิตแมงปอชลธิชา ชีวิตดีขึ้น หลังพบสามีใหม่ ออกสื่อครั้งแรกในรายการ เรื่องลับมาก พร้อมเผยมรสุมชีวิตที่ผ่านมา ถูกโกงเงินเป็นสิบล้าน ซึ่งแมงปอเล่าแบบหมดเปลือกและไม่อายว่าเจอกันยังไง ผมเคยทำงานร่วมกัน ผมเป็นแดนเซอร์ให้กับแมงปอ ใครปิ๊งใคร ต้องเล่าย้อนไปเมื่อสิบปีที่แล้ว เรามีโอกาสมาร่วมงานคอนเสิร์ตกัน อันนั้นเจอกันครั้งแรกเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ มันมีช็อตหนึ่งหนูต้องนั่งตักเขาในโชว์ พอนั่งตักปุ๊บก็มองหน้ากัน เราก็รู้สึกว่าคนนี้คิดอะไรกับเราแน่เลย ด้วยสายตาของเขา ตอนนั้นคิดอะไรไหม คิดครับ ดูออกได้ยังไงว่าเขาปิ๊ง เห็นแววตาเขา ตอนนั้นหนูไม่มีอะไรเกิดขึ้น ต่างคนต่างมีคนที่คบอยู่แล้ว หลังจากนั้นก็ร่วมงานกันมาตลอด แต่เราต่างคนต่างมีแฟน ทำไมมาปิ๊งเขาล่ะในเมื่อมีแฟน มันเป็นความรู้สึกแอบชอบ สานต่อยังไง เราทำงานด้วยกันมาเรื่อยๆ จนวันหนึ่งเขาเลิกกับแฟน เราก็เลิกกับแฟน ตอนทำงานร่วมกัน ตอนมีอะไรในใจบ้างแล้ว เจอหน้ากันวูบวาบไหม ก็มองหน้ากัน แต่ไม่ได้คุยอะไรเยอะแยะ ส่วนใหญ่เวลาไปงานแฟนหนูก็ไปด้วย เลยไม่ได้แสดงออกอะไร ต้องร้องเพลงเป็นชู้ทางใจ มันเป็นช่วงหนึ่งที่เรามีแฟน หลังจากนั้นก็เลิกกับแฟน ไม่ได้เลิกเพราะมือที่สาม ผมไปบวช แฟนก็เปลี่ยนไป แมงปอเลิกแฟนยังไง หนูถ้ามีเรื่องอะไรมาทำให้เราเสียความรู้สึก เราจะเริ่มนับถอยหลัง เขาดาวในใจ พอถึงจุดหนึ่งจะเป็นศูนย์แล้ว หนูจะเริ่มคุยกับคนอื่นโดยไม่ได้บอกเขา ใครเริ่มก่อน ผมทักเฟซบุ๊กไปหาก่อน ประโยคแรกที่พูดเป็นไงบ้างครับ ถามสารทุกข์สุขดิบ ตอนนั้นรู้สึกยังไง ก็ถามว่าเรื่องอะไร เขาบอกว่าเห็นเลิกกับแฟน เขาก็ตรงมา แต่หนูตรงกว่า คุยแป๊บหนึ่งถามว่าจะจีบหรือเปล่า เพราะหนูผ่านการแต่งงานมาแล้ว ตอนนั้นหนู สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง เขาก็ส่งสติกเกอร์ยิ้มมา มันเขินครับ ก็เลยส่งไปแค่นี้ รู้ไหมเขาแต่งงานมาแล้ว รู้ครับ รู้ว่าเขาเลิกแล้วมีแฟนอีกคนนึง เราเป็นเพื่อนกันใน เฟซบุ๊ก อยู่แล้ว เห็นความเคลื่อนไหวกันอยู่แล้ว กับอีกคนหนึ่ง ช่วงหนึ่งหนูไปเปิดร้านอาหาร ก็เหมือนมาดีลงานที่ร้านเหมือนคุยกันคบกันสามปีกว่าได้ เราก็มีแฟนเหมือนกัน เราก็เลิกในเวลาใกล้เคียงกัน หลังจากเลิกก็นัดเจอกันทานข้าว ช่วงที่มีข่าวว่าตกอับ เป็นช่วงไหน ก่อนหน้าเจอเขาค่ะ แต่พอเราคบกันไปสักพัก ก็มีช่วงที่เราเหมือนอยู่ในจุดต่ำเหมือนกัน มีอุบัติเหตุที่เราต้องใช้เงินกันทั้งสองคน แทบไม่มีเงินเหลือในบัญชี แม้แต่ไข่จะกินก็ไม่มี จริงค่ะ ปีห้าสี่ไข่ฟองหนึ่งก็ต้องแบ่งกันกิน แต่พออยู่กับเขา เขาไม่ทำให้เรารู้สึกเครียด คอยยิ้มคอยหัวเราะ ปลอบใจตลอด ทำเหมือนทุกอย่างปกติ เราก็ช่วยกันสร้างขึ้นมาใหม่ ช่วงวิกฤตไปขายไก่ทอด ใช่ค่ะ ที่อยุธยาวังน้อยค่ะ มีแฟนเพลงทักบ้าง แต่ส่วนใหญ่เป็นคุณแม่ไปขาย เขาจะพูดมาตลอดว่าทำไมแมงปอปล่อยให้แม่มาขายไก่ทอด แรกๆก็เสียใจ แต่หลังๆคุณแม่เป็นคนเข้มแข็งมาก หนูโดนอะไรมาค่อนข้างเยอะ โดนในวงการหลอก แม่ก็อยากให้เราออกจากวงการ แล้วแม่จะทอดไก่ขายเลี้ยงเอง ถึงขนาดทำตัวเอง ใช่ค่ะ มันเครียด และไม่ค่อยเล่าปัญหาให้ใครฟัง มันคิดฟุ้งซ่าน จนขับรถก็อยากหักพวงมาลัยลงข้างทาง อยู่คนเดียวก็พยายามทำให้ตัวเองเจ็บตัว เลือดออก หนูก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่ามันหนักหนา ที่ผ่านมาหนูจะตั้งคำถามกับตัวเองตลอด ว่าทำไมคนนั้นทำกับเราแบบนี้ ทำไมคนนี้ทำกับเราแบบนั้น จนวันหนึ่งหนูก็คิดได้ว่าถ้าเขาไม่ขาด เขาก็คงไม่ทำร้ายเรา นั่นคือการดึงสติกลับมา หนูเลยมองย้อนว่า เฮ้ย เราคงมีอะไรสักอย่างที่ช่วยเขาได้ เขาทำเราแล้วเขาจะหาย หนูก็เลยเปลี่ยนจากการมานั่งหาคำตอบ เปลี่ยนมาเป็นนั่งสวดมนต์แผ่เมตตาให้คน